นี่พี่ดิ่งกับพี่หนึ่งอะเชียร์ใคร
ยังไงเนี่ยโอ้พี่ดิ่งเอาคืนหน่อย
ท่านพ่อดูมวยไทยไม่ใช่สากล
ให้น้ำให้น้ำหน่อยแหมพ่นน้ำหน่อยดู
เอ้ยต่อเลย ต่อเลย
ศึกคู่นี้มีอบตเป็นเดิมพัน
18 ยกอะทั้งหมด18 ยก
อบตวังกะพีกับอบตอะไรนะ วัดวาง วังกะพีกับวัดวางเป็นเดิมพัน
เอาจากแรงขึ้นเลย
นักมวยเก็บขนจักรแล้ด้วย อ๋อหมดยกโอ้ กรรมการต้องเอาขาเข้าด้วยขาอย่างนี้
แรงหลบไปต่อยตรงนู้นได้ป่ะเขาจะไหว หลบไปทางนู้นพี่ชอยหลบไป
ยกสามยกสาม
มีโอ้เลยว่ะ
ปิดบัญชีโอ้ จบคู่แรกจบคู่แรกจบคู่แรก อบตเนี่ยอบตเสมอ ไม่มีการเสียอบตไปนะวันนี้ อ้าวต่อไปใครเร็วเปลี่ยนชุดด้วย
เก็บไม่ได้ เก็บมือ
สามคู่
จะออกไงแล้วก็ต่อย
นี่คือเบื้องหลังของนักมวยหลังเวทีนะฮะ เอาแล้วนี่ ดำพญาสิทธิ์กาลเกต
ไม่อยากจะโชว์ซิกแพคแม่เอ้ย มาเป็นล้นเลยซิก
ไอคนนี้วัน
นี่
แพ็ค
คนนี้คือ น้องเบียร์สิทธิ์ไพวัน
เบียร์น้องเองน้องแก่เนี่ย
โอ้โห นี่คือซิกแพค นี่ซิกแพค
น้องแก่น้องแก่
อะไรเนี่ย โอ้โหเบียร์ เหมือซิกแพคไม่พอมีขี้กากด้วยโอ้โห โอ้โหอ้าวแล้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 ว อันนี้ส่วนตัวละนี่ส่วนตัวละวอให้ถอยรถไม่ถอยด้วยวันเนี้ย
เจ๊ขวัญกับพี่โอ
เมื่อกี้แค่มวยสากล ไม่รู้อะ
สาธุจะทำบุญ สาธุจะทำบุญ แล้วก็ไม่บอกให้เรียบร้อย
แม่วงนี้พี่เลี้ยงสาวทั้งนั้นเลยเว้ย
โหไม่มีใครดูแลพี่ดำบ้างเลย
เออเฮ้ย ไม่มีน้ำไม่มีน้ำเลย
ปลากระโพดลุยอะ
คู่ต่อไปปลากับใครดีวะ
ไม่เกี่ยว
เอ๊ะ
วิดีโออะไร
เอาลูกทายก่อน
มึงนี่ทำให้กูงงเนี่ย
ตัวนี้อะไรถ่ายรูป
เดี๋ยวเราดิเบียร์
น้องเบียร์สิทธิ์ไพวัน